พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม สอง อ้าว อ้าว ได้ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไป
โอ๊ย มันยากเกินไปแล้วจะลงแล้วเนี่ย
ได้ไหมคะ
ได้
ต่อไป
ปวดแขน
ได้ไหมคะ
ปวดแขนแล้ว
ต่อไป เดี๋ยวครูบิวขยับกล้องก่อน มันไม่เจอออนิว ออนิวขยับเข้ามาใกล้ๆทางนี้อีก เออ อ่ะ ต่อไป
หน้าบางอะค่ะครู
หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม ได้ไหมคะ เออ หนึ่ง สอง สาม ขาแบบไหนคะ ขา
มันดูโทรศัพท์อะ
อ่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม มือ มือยังไงคะ
ไม่ไหวแล้วนะคะครู ไม่คือหนูเปิดเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม ยกหนึ่งขา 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 ต่อไป หนึ่ง สอง สาม
อีกแล้ว
เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม
อีกแล้ว
อันนี้หงายหน้า หงายหน้า อันนี้นอนหงายข้างหน้าค่ะ เหมือนไอรินเลย เหมือนพี่ไอริน เห็นไหมคะ เออ เหมือนไอริน อ่ะ ดูพี่ไอริน
โอ้ย ปวดขาจังเลย
ต่อไป หนึ่ง สอง สาม
เยี่ยม
หนึ่ง สอง สุดท้าย ปึ้ง จับหัว โอเค เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ